เป็นพรหมประสิทธิ์อะลูก
อืมไม่ทราบเลยค่ะรู้แต่ว่าวันนี้เป็นวันแรงงาน
อืม อืม ก็วันแรงงานนั่นแหละวันนี้เขาเรียกวันพรหมประสิทธิ์ พรหมประสิทธิ์รู้ไหมวันอะไร
อืม
เป็นวันที่นั่งกรรมฐานเต็มกำลังได้ เป็นวันที่ประกอบพิธีกรรมบวงสรวงของวัดท่าซุงทั้งหมด อืม และเป็นวันที่เทวดาเทพพรหมเปิดเต็มที่ อืมพ่อจึงจะอธิบายสิ่งที่เจ้าข้องใจทั้งหลายให้ฟังได้หมดไง เอ็งเห็นคนหลับตาแบบนี้กี่ครั้งแล้ว
หลายค่ะเราก็ไม่เข้าใจว่า ชีวิตทำไมวนเวียนวิ่งเดินอ้อมไปเท่าไหร่ก็วิ่งกลับมาที่เดิม ก็ไม่เข้าใจ
รู้ไหมว่าทำไมต้องอ้อมกลับมา
อื
ถ้าเอ็งไม่ใช่ลูกหลานข้า
ม
ข้าก็จะไม่เรียกเอ็งกลับมา ที่เอ็งกลับมาเพราะเอ็งเป็นลูกหลานข้า ข้าจึงมาต้องแก้เรื่องข้องใจของพวกแก อืม ข้าก็จะตามช่วยพวกแกเนี่ยแหละ แกจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจข้าก็จะตามช่วยพวกแก
ท่านท่านปู่กับท่านย่าที่อยู่ข้างบน
อืม อืม
ก็คือพ่อเหรอ
ใช่ แกเรียก แกทั้งคู่เรียกพ่อว่าพ่อ เพราะอะไร เพราะพ่อปกครองเมือง เมืองดาวดึงส์โลกเทวโลกไง พ่อไม่ได้ปกครองแค่ดาวดึงส์เทวโลกนะ ปกครองหกชั้นเลย อืม แต่เดิมพ่อเป็นพรหมนะ อืม แต่สวรรค์มันไม่มีคนดูแล เลยลงมา อืม อ่ะ
ถ้าอย่างนี้จะ
อืม
ถ้าสมมติเป็นมนุษย์ไปแล้วจะได้กลับไปข้างบนไหม
ก็ยังเป็นพ่อแกอยู่นะ
แล้วยังจะได้กลับไปข้างบนไหม
แกก็จะได้กลับ แต่แกทำงานให้พ่อชาตินี้ เองช่วยพ่อ พ่อก็จะช่วยเอง ทั้งคู่แหละ เองมีอะไรข้องใจสงสัยพ่อ เองก็ถามพ่อมา อืม